เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ออกวัดนาขวางนะปีสองห้าสองสามนะครับ หลวง พ่อสุดปลุกเสกนะพิธีใหญ่หลวงพ่อสุดร่วมปลุกเสกนะ ด้านหน้านะเป็นกรมหลวงครึ่งองค์นะเป็นข้าวหลามตัด เนื้อทองแดง น่าจะเป็นลมดำนะลมดำบางๆนะครับผิว จะออก ลุ้งนิดๆนะครับ <coughs> ด้านหลังเป็นราชรถ พระปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับประวัติการสร้างชัดเจนนะครับหลวงพ่อสุดมาปลุกเสก แกะบล็อกได้สวยงามนะครับคมๆ มีด้วยกันห้าเหรียญนะครับแต่ว่าจะมีไม่เหรียญไม่สวยอยู่เหรียญหนึ่งนะ ไม่สวยเนี่ยว่าจะเก็บไว้ดูไว้เหรียญหนึ่งเหรียญนี้ไม่ค่อยสวย นะครับเหรียญสวย พระสวยลุ้งนะสวยลุ้งเหลือบๆ <coughs> เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับครึ่งองค์ เหรียญนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเป็นที่ เป็นตะกันนะน่าจะเก็บไม่ดีนะอันนี้จะเก็บไว้เหรียญหนึ่ง แล้วก็ มีสวยๆคัดสวยได้สี่เหรียญนะครับเอาเหรียญละหกร้อยบาทนะครับ เหรียญละหกร้อยบาท คัดสวยให้แล้วนะหกร้อยบาทกรมหลวงชุมพรนะครับ ออกวัดนาขวางหลวงพ่อสุดร่วมปลุกเสกนะครับ ใครสนใจก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ